สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ 33 หน่วยการเรียนรู้เรื่องสร้างฝันนักคิดค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์นะคะเด็กๆอยู่ทุกคนทุกแห่งรอบๆตัวเรานะคะเด็กๆในแต่ละวันนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนตัวเลขนะคะ รูปทรงเรขาคณิตนะคะ การจับคู่ การแยกประเภทนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวกันเลยค่ะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนนะคะจำนวนคือวัตถุนามธรรมนะคะที่ใช้อธิบายปริมาณทางคณิตศาสตร์นะคะ หมายถึงคนสัตว์สิ่งของ หรือจัดเป็นคนเป็นตัวนะคะ เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เป็นหมู่เป็นพวกแล้วก็เป็นกลุ่มค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกนับจำนวนนะคะ ตามเสียงเพลงนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7
อ้าว
8 9 10 8 9 10
จำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7
อ้าว
8 9 10 8 9 10
เริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7
อ้าว
8 9 10
อ้าว
8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7
อ้าว
8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องมือนะคะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้เครื่องมือในการวัดสิ่งของที่เราต้องการนะคะเด็กๆ มีหน่วยเป็นมาตรฐาน หรือไม่เป็นมาตรฐานตามความสามารถในการอ่านค่าวัดนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มารับชมรับฟังเพลงนะคะ การวัดนะคะ ไปร้องเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวๆซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวๆซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เสียงเพลง แล้วก็ร้องเพลงตามไปแล้ว เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในเสียงเพลง มีเครื่องมือวัดอะไรบ้างคะ ตาชั่งใช่ไหมคะ ตาชั่งมีอยู่2แบบนะคะเด็กๆ 1นะคะ ตาชั่งสปริงค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เวลาที่เราไปตลาดนะคะ เราก็จะได้พบกับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ในการใช้ตาชั่งนะคะ ในการชั่งผลไม้หรือผักสิ่งของต่างๆที่เราซื้อค่ะ ตาชั่งแบบที่2นะคะ เรียกว่าตาชั่งน้ำหนักนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำหนักของเราหนักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะไปยืนบนตาชั่งเพื่ออ่านค่านะคะ ตาชั่งนะคะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ตัวย่อก็จะกกจุดนะคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ คุณครูไปซื้อแตงโมนะคะ เด็กๆ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านค่าสิคะว่า แตงโมที่คุณครูซื้อนะคะ หนักเท่าไหร่คะเด็กๆเข็มไปชี้ที่เลข2ใช่ไหมคะ ก็แปลว่าตัวแตงโมหนัก2กิโลกรัมใช่ไหมคะ คุณครูซื้อผักนะคะ แม่ค้าก็จะชั่งน้ำหนักผักของคุณครูหนักเท่าไหร่คะ1ใช่ไหมคะ เพราะว่าเข็มชี้ที่เลข1ใช่ไหมคะ ก็แปลว่าผักคุณครูหนัก1กิโลกรัมใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆลองเปรียบเทียบว่าระหว่างแตงโมกับผักนะคะ ชนิดไหนนะคะ หนักกว่ากันคะ ตอบแตงโมใช่ไหมคะ เพราะว่าแตงโมหนัก2กิโลกรัมใช่ไหมคะ ผักหนักแค่1กิโลกรัม นั่นแสดงว่าแตงโม หนักมากกว่า ผักใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ฝึกทบทวนนะคะ เกี่ยวกับการชั่งนะคะ เวลาที่เด็กๆไปตลาดนะคะ เด็กๆจะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่อ่านตาชั่งได้ว่า ผักและผลไม้ที่เด็กๆซื้อหนักกี่กิโลกรัมนะคะ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตวงนะคะ การตวงนะคะ จะใช้ในเวลาที่เราทำอาหารนะคะ อย่างเช่นเราทำขนมนะคะ เด็กๆ เราก็จะใช้การตวงนี่แหละค่ะ ในการหาค่าปริมาณนะคะ เพื่อให้ได้สัดส่วนที่เราต้องการนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตวงนะคะ 1นะคะ ช้อนตวงนะคะ 2นะคะ ถ้วยตวงค่ะ 3นะคะ เด็กๆ กระบอกตวงค่ะเด็กๆ เด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดนะคะ การวัดคือการหาค่าความยาว ความสูงนะคะ เด็กๆ แล้วก็ระยะใกล้ระยะไกลนะคะ โดยเครื่องมือในการวัดนะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ตลับเมตรนะคะ สายวัดแล้วก็ไม้เมตรค่ะเด็กๆ เครื่องมือเหล่านี้นะคะ ก็จะมีหน่วยในการวัดนะคะที่เป็นมาตรฐานนะคะ นั่นก็คือเซนติเมตรนะคะ ตัวย่อว่าโซโซมอม้าจุดค่ะ แล้วก็เมตรนะคะ ก็ตัวย่อว่ามอม้าจุดค่ะเด็กๆ เด็กๆคะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆสังเกตและเปรียบเทียบนะคะ 1 คุณครูมีดินสอนะคะ 2นะคะ นาฬิกา 3นะคะ แปรงสีฟัน เด็กๆลองเปรียบเทียบและสังเกตดูสิคะว่านะคะ สิ่งของ3สิ่งนี้ สิ่งของไหนยาวที่สุดนะคะ และสิ่งของไหนสั้นที่สุดค่ะ เด็กๆลองคิดและสังเกตดูสิคะ ตอบอะไรคะเด็กๆ ยาวที่สุดคือ อะไรคะ ดินสอใช่ไหมคะ แล้วสั้นที่สุดคือ แปรงสีฟันใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มาเรียนรู้รูปทรงเรขาคณิตนะคะ และพีชคณิตนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้จากเสียงเพลงแล้วก็ฝึกร้องเพลงด้วยนะคะเด็กๆ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆร้องเพลงและทำท่าประกอบเพลงได้ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ารูปเรขาคณิตและรูปทรงเรขาคณิตมีความสำคัญกับทุกคนในชีวิตประจำวันนะคะการที่เด็กๆได้เริ่มรู้จักรูปร่างและรูปทรงนั้นจะทำให้เด็กๆสามารถอธิบายลักษณะของสิ่งของต่างๆรวมถึงเป็นการเพิ่มคำศัพท์ให้เด็กๆได้ด้วยนะคะเด็กๆรูปเรขาคณิตนะคะเด็กๆเป็นรูปที่มี2มิตินะคะไม่มีความหนาของรูปนะคะแต่ละรูปจะมีความแตกต่างกันตามจำนวนด้านและมุมของรูปนั้นค่ะรูปทรงนี้เรียกว่ารูปทรงอะไรคะเด็กๆเด็กๆรู้จักไหมคะ รูปทรงนี้เรียกว่ารูปวงกลมค่ะเป็นรูปที่มีเส้นโค้งรอบวงนะคะไม่มีด้านรูปทรงกลมที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะเด็กๆอย่างเช่นนาฬิกานะคะก็มีรูปทรงวงกลมเช่นเดียวกันกับวงกลมนะคะรูปทรงนี้เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆเป็นรูปที่มีด้านอยู่3ด้านและมีมุมอยู่3มุมนะคะ ในชีวิตประจำวันเด็กๆก็จะพบรูปสามเหลี่ยมนะคะอย่างเช่นป้ายจราจรนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ภาพต่อไปนะคะเด็กๆเป็นรูปทรงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเป็นรูปที่มีด้านอยู่4ด้านเท่ากันนะคะและมีมุมอยู่4มุมเท่ากันค่ะเด็กๆอย่างเช่นกล่องของขวัญนะคะเด็กๆก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะภาพนี้คือรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเด็กๆเป็นรูปที่มีด้าน4ด้านนะคะและมีมุม4มุมนะคะโดยที่ด้านตรงกันข้ามจะมีขนาดความยาวเท่ากันค่ะอย่างเช่นนะคะโทรทัศน์นะคะก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเด็กๆที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆไปแล้วเด็กๆมาทำแบบทดสอบกันนะคะใดมีลักษณะเป็นรูปทรงวงกลมคะภาพที่1มะม่วงนะคะภาพที่2นาฬิกา ค่ะภาพที่3กล่องของขวัญนนะคะ ตอบข้อไหนคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตสิคะตอบภาพที่2ใช่ไหมคะที่มีรูปทรงวงกลมนั่นก็คือนาฬิกาใช่ไหมคะเก่งมากค่ะภาพในข้อใดมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าคะ1โทรทัศน์นะคะ2ฟุตบอลค่ะ3แตงโมตอบภาพไหนคะเด็กๆตอบภาพที่ 1ใช่ไหมคะ เป็นรูปโทรทัศน์ใช่ไหมคะ ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสร้างฝันนักคิดไปแล้ว เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจง
ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆสามารถกลับไปทบทวนบ่อยๆนะคะ
ให้หนูรู้จัก รูปร่าง
เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
ภาพเริ่มคล่องแล้วไหนลองนับดูอีกที
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสอง